ผมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนครับ อาหารป่าครับ ก็มาเบิ่งข้าวอินทรีย์ครับ ข้าวอินทรีย์ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับผมเขาใส่แต่ขี้งัวขี้ควายครับ แล้วก็เลี้ยงด้วยแหนแดงครับผม ก็สิมีฮวงบ่ใหญ่ปานใดฮวงน้อยๆต้นน้อยๆหม้องใหญ่ก็ใหญ่หม้องงามก็งามครับผมแล้วแต่หม้องครับ หม้องใดถืกขี้ควายหลายขี้งัวหลายก็งามครับหม้องใดหนาก็บ่งาม มันมีหม้องถี่นำหม้องหนานำ อันนี้แนวกล้วยครับผมปลูกกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ บรรยากาศครับผมเอา ผมก็หว่านแล้วก็รอบนึงครับหว่านอาหารปลาครับผม ทั้งพี่ก็ถ่ารถช่างตู้มาเกี่ยวครับ รอรถช่างตู้ครับผมนี่ เคแห้งแล้ว หมู่นี้ก็ประมาณ5 ไร่ 6 ไร่ แล้วก็รวมหมู่นี้นำก็ประมาณ4 ไร่ก็เป็น10 ไร่ครับผมรวมสวนนำ ประมาณ10 ไร่ ของน้องก็ประมาณ10 ไร่ น้องก็บ่ทันได้เกี่ยวคือกันครับ ของครูกุ้งครับ ครับผมมาให้มาเบิ่งปลาครับ ปลาก็หลายอยู่ครับปลาหมอเทศปลาหมอชุมพรแล้วก็ปลานิลปลาตะเพียน ปลาในนำครับผม มีอยู่แค่นี้แหละครับแล้วก็ปลาธรรมชาติ ก็มีปนกันครับ ผมก็หว่านให้ รอบนึงแล้ว อันนี้ข้าวครูกุ้งครับผม แต่บ่ทันได้มาเกี่ยวกันครับผมเกี่ยวแต่ของทางพุ่นครับผม ทางพุ่นเกี่ยวแล้วครับบรรยากาศครับผม ที่ แม่นเบิดเลยครับนี่ ยาวไปฮอดพุ่นยาวออกไปพูน แต่เราบ่ทันได้โอนให้ผู้ใดดอกเราเป็นชื่อเราอยู่ เราก็ให้เฮ็ดครับผมให้เฮ็ด เขาเฮ็ดนาครับให้ผ่าน ส่วนหม้องนี้ที่นี่ ปลูกกกไม้ครับพาพี่น้องพยุงไหหลำ หกแล้วครับผมนี่หกหญ้าหกต้นไม้ ต้นพยุงไหหลำครับ เขาบอกว่า10 ปีก็ได้รวยครับผม พาเบิ่ง สวนวนาเกษตร มีหลายต้นอยู่ครับพยุงไหหลำครับผมนี่ต้นพยุงไหหลำก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ ซื้อ มาต้นละ80ที่แพงครับเป็น ต้นไม้ที่แพงมากเลยครับ ครับผม พาพี่น้องไปย่างเบิ่งไกลๆเบิ่งฮวงเขานำ เห็นว่าพยุงไทยเฮาก็งามครับทนนำ ไม้พยุงบ้านเฮาพยุงป่าครับ ปลูกหญ้าเป็นพี่เลี้ยงดีครับนี่ เวลานั้นก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยอย่างดีครับผม ต้นตะเคียนทองครับผมต้นตะเคียนทอง หว่านหลายโพดครับ กิน บ่เบิดสามหว่านหลายแห้งเอาไหม ปึงหัวหารเลย ปลาช่อนปลาคอก็หลายอยู่นี่ หาเสือมา ไว้ก่อนครับผมสแลนครับ เดี๋ยวนกกินลงกินปลาเบิด เห็ดใหม่นะขังใหม่ครับ มาใส่เสาใหม่ไม่หลวดอยู่ ใหม่หลาย ต้นยางนางามเร็ว ก็ลือออกครับ พลาสติก นี่เลี้ยงไว้อยู่บ้าน ไว้อยู่นี่บ่ได้ดอกน้ำด้วยน้ำก็แห้งไปแล้ว อยู่บ้านมีน้ำตลอดใช้น้ำถุงพลาสติกครับ ถุงดำ ผ้าปูบ่อครับ บรรยากาศครับผมภูเขา แก่แห้งแล้ว ครับผม บักดินฟ้าสองต้นเป็นหน่วยสองต้นเพกาเตี้ยต้นหน่วยใหญ่แล้วครับผมขับพ่อขายได้แล้ว คืออยู่สาหน่อยพระเนตรปานป้าครับ ยังบ่ทันได้หัวอาหารครับ เพกาเตี้ยมีอยู่3 4 5ต้น6ต้น ต้นนี้สองต้นบ่เป็นหน่วยเลย ปลูกก่อนเขาเลยนี่ต้นนี้ บ่เป็นเลย เป็นก็เป็นต้นนี้ครับได้มาแนวมาจากซื้อมาจากบ้านครูตันครับ สามต้นซื้อมาสามต้น เป็นอยู่สองต้นหนึ่งว่าเป็นซ้ำ ผม ปูบ่อ นี่ครับเพกาเตียครับนี่ เพกาเตีย เป็นหน่วยจังซี่ละนี่ เอายากอยู่นี่เพราะว่ามัน หนึ่งมาทางน้ำครับผม นี่กล้วยกำลังขึ้นเลยนี่ แต่เป็นว่าใหญ่ก็งามอยู่เป็นตะเบิง ถ้ากล้วยขึ้นมากก็เป็นตะเบิงอยู่ มันก็สิเบิงเขียวเขียวกระจี้ครับ เพราะว่าวันหนึ่งนี่ถือฝนกระนำน้ำหล่นหมู่นี้เลย มันก็เลยเฮ็ดให้บ่งามมัน โซน้ำครับผม เดี๋ยวมันเริ่มแห้งแล้ว ก็สิงามแล้วครับหาฝุ่นหาหยังมาใส่ บรรยากาศครับผมก็สิประมาณนี้ครับมีผลผลิตให้เห็นครับผม สิพาพี่น้องย่างเบิ่งโซนนอกครับ แต่ก็มาแล้วเบิ่งให้จบเลยครับ บ่ได้ว่าเฮ็ดเฉพาะข้างในนี่เด้ เฮ็ดนำฝั่งห้วยนำข้างนอกพุ่น รวมๆเพราะว่าฝั่งห้วยก็โดนไปหลายอยู่ถูก หน้า กินหน้าไปหลายอยู่ หลายไร่เลยแหละ นี่ครับต้นแค่หน้าครับผม เขาเรียกว่าแค่หน้าปลูกไว้สองต้นครับ ปลูกคู่กันต้นหนึ่งอยู่ฝั่ง คุณครับ ครับ แค่หน้าต้นนี้งามอยู่ พาเบิ่งอันนี้นะมันน่าพัก ใบเตยครับปลูกไว้ นี่ครับผม พอเสียวสแลน คุมกันนะครับ เดี๋ยว ไปหาปลากันครับผม หอยกระไรครับนี่มีแต่ลูกหอยเลย หอยปังครับหอยใหญ่ บ่ลองไว้บ่ได้หรอกปิดไว้ สันนกมากินไปเลยนี่นกกินไว้ย่างเลยนี่ หอยแซวๆนี่หอยนี่ หอยครับ หอยหลายอยู่นี่ ลูกมันก็หลายลูกหอยครับ ที่เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านนาเฮือนบ่เลี้ยงนำบ่ แต่เบิ่งก่อน หอยปัง ความจำเครื่องเต็มเลย สัญญาณเตือน ปลาบ่ยอมออกไปเลยปลาหมอครับ อยู่เท่าปล่อยอยู่บนปล่อยกินแหนอยู่วัดเฮือนเลยเที่ยวสิ สาปลาครับ เอาปลาหมอรุ่นนี้ไปปล่อย ไปเลี้ยวลองเบิ่งฮะ ปลาลายอยู่นี่ปลาสาหน่อยนี่ บ่ผิดหวังครับนี่ต้นหนึงนี่ ต้นแค่หน้าต้นหนึง มันสำปะหลัง5 นาทีครับ ยังบ่ทันเป็นหัวหรอกมั้ง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งพี่น้องให้อาหารปลาซะหน่อย พาไปเบิ่งเขาไกลๆเป็นจะได้ห่วงงามบ่ ปลาหมอก็หลายอยู่น้ำซานี่ มันเขามาอยู่เห็นบ่มันเคยอยู่นี่ มันไปหากินอยู่น้ำมันบ่ออกไปกินข้างนอกเลยนี่มันไปหากินอยู่น้ำปลาเขามันเขามาคืน ตัวใดมันอยู่มันก็อยู่นี่มันบ่ออกไปเลยครับนี่มีเปิดให้ออกบ่ออกเลยนี่ น้ำขุ่นเลย ปลาหมอก็ตัวใหญ่แล้ว มีอยู่โซนนอกโซนใน โซนร่องโซนไหนอยู่ในร่องก็อยู่ในร่องครับ โซนไหนอยู่นำสาน้อยเขาก็อยู่สาน้อยบ่ไปไส ต้นกล้วยต้นนี้เรียบร้อยเลยตายจ้อย ต้นหนึ่ง เหลืออยู่หมู่นี้เองหมู่นี้ก็ไปปลูกของเขาสิปลูกต้นหอมสิขุด เฮ็ดเป็นหนานผักครับผมสิปลูกหอมแบ่งครับผม ฟานผักกาดผักหยังนะ นี่ว่าปล่อยหกได้สิเฮ็ดอยู่ นี่ครับหมู่นี้ก็ไปเลี้ยงแหนครับผมนี่ขยาย นี่ไว้น้ำบ่อปูนครับ ถ้าเป็นบ่อปูนซีเมนต์นี่มันเย็นครับมันใหญ่เร็วครับ ต้องขอเป็นแนะนำเป็นบ่อปูนซีเมนต์แบบนี้ครับประมาณซื้อมา100นี่ อันนี้เป็นท่อ50มันมีหลายรุ่นครับ นี่เพิ่งไกลๆครับผมห่วงเขา อินทรีย์ สิมีห่วงหน่อยห่วงใหญ่ แต่ก็เม็ดทำกันนั่นแหละ ให้น้ำแห้งก่อนเดี๋ยวจะมาเกี่ยวเองครับจะเกี่ยวมือเลย นี่ มันจะเป็นจังซี่แหละครับผมมือได้งามก็งามนี่เขาอินทรีย์ครับ ห่วงก็ประมาณนี้แหละห่วง ถือว่างามอยู่ใส่ได้อยู่นี่ อันนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เลยนี่ น้ำแห้งก่อนได้สูบน้ำออกเอาสูบมาสูบออก เดี๋ยวก็แห้งแล้วแหละบ่โดนหรอกปลาบ่มีแล้วนี่ปลาเขาไปอยู่น้ำหลองหมดแล้วนี่ปลาออกหมดแล้ว มันก็หูคือกันครับผมปลา เคยอยู่น้ำสาเนาะ ครับ มีแต่ขิงไข่ แล้วก็ บักถั่วพูครับบักถั่วพูเอาไว้ยำก็สิแซ่บอยู่นี่ ถั่วพูกำลังงามๆเลยถั่วพูครับผม ตัวได้แก่ก็ไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ ถั่วพู มันสิมีอันสีม่วงนำบ่มันหายครับเพราะมันบ่เกิดแล้วมันดับครับนี่ อันนี้แก่แล้วเอาไว้เฮ็ดแนว งามอยู่ บักดินฟ้าต้นนี้ บ่เป็นทำ ถือน้ำไหมครับนี่น้ำโซนี่บ่งามเลย ลงมือไกลก็ได้ เบิ่งห่วงของมื้อนี้ก่อน น้ำแห้งบ่ได้สิเกี่ยวมันจังสิง่ายครับ เกี่ยวมัดเกี่ยวมัดเลย เขาอีซี่ก็สิประมาณนี้แหละครับ ถือว่าโอเค ครับผมเอามาฝากพี่น้องครับผม กล้วยก็งามแล้ว รอเวลาก่อน ต้องใช้เวลาครับเป็นปีพุ่นแหล้วจังสิงามกล้วย ปลูกเลย ให้งามเลย 2-3 เดือนนี่เป็นไปบ่ได้ดอก ต้องใช้เวลา ปรับตัวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง อย่างมากก็ครึ่งเดือน อย่างเร็วนะอย่างเร็วก็ครึ่งปีไม่6 เดือน ให้เบิ่งต้นไม้ แนวครับแนวต้นไม้นี่ ปลากระเดิดลูกปลากระเดิดแจ้วเลยครับปลากระเดิดแพ้เร็วแห้งกับปลาสลิดครับ ครับผมเอามาฝาก สวัสดีครับผมสวัสดีครับ